ป้ายค่ะป้าย
ป้ายเบอร์ใด
เบอร์สิบ
เบอร์สิบ <laughs> เอาล่ะถ้าบ่ป้ายดิ
พ่อเลย
บ่เลย
เปลือกนิ่มดีเว้ย
ฮะ
เปลือกนิ่ม เปลือกนิ่มเนี่ยนี่ต้นนี่
เออ
แสดงว่าออกแล้ว
แสดงว่าออกแล้ว
ใช่
นี่นะครับคือ
นี่ออกนี่นะ
ต้นที่ห้าข้างบนนะครับ อันนี้คือไหลเต็มที่
เปลือกมันนิ่ม ใช่
แต่ว่าเขาไปเบิ้งไปเบิ้งต้นมาหันก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิว่าขอข้าละหาไปเบิ้งทั้งต้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งการหยดมันเด้อ มันสิไหลแบบใดมันสิหยดแบบใดนะให้สังเกตเบิ้งนะครับ
จ้ะ
อันนี้คือให้สังเกตเบิ้งนะครับ ต้นที่เฮ็ด อยู่ข้างบนนี่มันเป็นยังไงแล้วต้นที่บ่เฮ็ดเขาไปกรีดข้างบนกันมาตากล้องพี่ ให้เพราะว่าสวนมันต้องเปรียบเทียบกันแม่นบ่ครับ
แมน
อืมว่าลักษณะการหยดนะ ดูมันหยดยัง
หยุดแล้ว
หยดแล้วใช่ไหมอ่ะมาเบิ้งต้นนี้นะครับ
ก็อยากร้องอะไรนี่นะยังว่าให้เพื่อนมาเนี่ยก็ย้อนอยากร้องเนี่ย
อ่า
ก็อยากลองอะไรนี่นะยังว่าให้เพิ่นมาเนี่ยก็ย้อนอยากลองเนี่ย
ครับกล่าวสวัสดีพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับ มื้อนี้นะครับพ่อหมอก็ได้ลงมาติดตามแปลงที่ลูกศิษย์เดี๋ยวมาเฮ็ดไว้นะครับ ของเดือนสิงหานะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เดือนสิบเอ็ดเดือนพฤศจิกาแล้วก็ผ่านมาเดือนสองเดือนแล้วนะครับฮอดหนึ่งเดือนนะครับพ่อหมอก็ได้โทรนะครับประสานงานกับทั้งเกษตรกรว่าให้เปิดเบิ่งก่อนเด้อว่าซั่น ว่ามันสิออกบ่หรือบ่ออกนะครับ ไปเบิ่งลักษณะสวนนะครับ ว่าสวนนี่สิเป็นจังได มีการป้ายยาบ่พื้นที่เป็นลักษณะแบบใดเขาจะไปถามกับเจ้าของสวนเบิ่งนะครับ
เพราะว่าเพื่อความแน่ใจนะครับว่าจะเป็นความจริงหรือบ่ความจริงเดี๋ยวสิไปว่าไปโทษเขาจังซั่นจังซี่นะครับในเรื่องของสวนที่เขามาอย่างบ่ออกเขาก็สิคิดว่าจังซั่นจังซี่บ่แม่นนะครับเขาไปถามกับเจ้าของสวนมันเลยมาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ขออนุญาตแนะนำตัวในชื่อหยังอยู่บ้านใดอำเภอใดจังหวัดใดครับ
ชื่อพิสมัยชัยพิษค่ะนี่อยู่บ้านห้วยมะขาดหมู่สิบหกตำบลพระบาทนาสิงห์
อืม
อำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายค่ะ
อยู่หนองคายเห็นไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านี้คือได้ไปรู้จักพ่อหมอไปเบิ่งซ่องทางใดคือที่เห็น
เขา พ่ออยู่ในเฟซบุ๊ก
อ่า
วันนี้เพิ่นเลยบอกว่า อยากลองแปลงว่าสั่นผู้ใดอยากลองแปลงให้ลอง ให้ให้ติดต่อเข้ามาเบิ่งว่าสั่น
อ่า
ก็เลยก็เลยกดเข้าไป
อืม
เพิ่นก็เลยบอกว่าสิส่งทีมงานมาเด้อว่าสั่น
ครับ
ก็เพิ่นก็บ่โดนดอกเพิ่นก็มา
มาเฮ็ดนี่ได้เสียเงินเสียทองบ่
Okay.
บ่ค่ะ
เขาวานดิมาเฮ็ดในลักษณะที่มือมาเฮ็ดเขาวานให้เขาไป
ว่านค่ะว่านปุ๋ย
วานซื่อๆบ่
จ้า
แล้วสวนนี่ถามแน่ว่าได้ป้ายยาบ่
ป้ายค่ะป้าย
ป้ายเบอร์ใด
เบอร์สิบ
เบอร์สิบ <laughs> เอาล่ะถ้าบ่ป้ายดิ
พ่อเลย
บ่เลย
บอกเลย
ค่ะ
แม้กระทั่งหยดเดียวหรือว่าซึมบ่เห็นเล่นบ่
ก็มันก็ออกแบบจังไดล่ะมันก็ออกจากจังคือจัง เฮากรีดจังซี่เนาะ
อ่า อ่าอ่า
เนี่ยมันมันมันสิได้ส่ำนี้บัดนี้ค่ะเฮาบ่ป้ายยานี่มันสิเหลือ หน่อยก็นี่
เหลือหน่อยก็นี่ประมาณไอ้ก้นถ้วยกาแฟ
จ้า ใช่
อืมนะครับอ่ะอยู่นี่เฮากะมาเบิ่งนะครับหลังจาก เฮาให้เพิ่นกรีดแล้วมันสิเป็นจังไดนะครับว่ากรีดมาระยะจากนั้นมานี่ก็สองเดือนเนาะสองเดือนสามเดือนเนาะสองเดือนอ่ะว่าไปกรีดแล้วรอบแรกมันเป็นจังไดก็
จ้า จ้า มันกรีดที่แรกๆที่ที่พ่อหมอให้อันใส่ปุ๋ยไว้อะเนาะ
อ่า อ่ามันซึมบ่
มันมันเป็นหนายังอยากแห้งอยู่
อ่า
ก็เลยเออเปิดเปิดเป็นบางต้น
แมน
ต้นที่ออกก็คือออกต้นที่ยังบ่ทันได้ออกก็บ่ทันออกก็คือจังต้นนี่
อ่ามาเบิ่งต้นนี้ครับ
ที่แรก ที่แรกมันก็แห้งเนาะแห้งแห้งแบบนี้เลยนี่
อ่า
มันสิบ่ซึมบ่ย่อยเลยเด้
คือมันแห้งดำจังซี่เลยบ่มีย่อยจังซี่
จ้าก็เลยเอาไว้ก่อน
อ่า พักไว้
ค่ะ
พอพักไว้นะครับอันนี้เราจะได้รู้กันว่า ระยะสวนที่ป้ายป้ายยามาหนักๆนี่เราต้องพักจักเดือนเราจะได้รู้กันแม่นบ่บ่ว่าต้องเพิ่มโดสเท่าใดพักระยะเวลาจักเดือนนะครับอันนี้พักเวลา
ใช่
Okay.
เป็นเวลาสองเดือน นะครับก็ถึงเห็นออกมาไหลจังซี่เลย
ใช่ ก็ห้องก็เริ่มออกนี่ล่ะ
ตอนแรกมันบ่ออกสิ
บ่ตอนที่ยิ่งตอนที่พ่อหมอบอกว่า เดือนหนึ่งบอกพ่อหมอว่าให้เปิดเด้อว่าซั่นก็เลยมาลองแหกเบิ่งนี่เด้ก็ห้อยๆดึงดึงดึงไว้
อ่า อ่ามันมันมีแย้มอยู่บ่
บ่ที่แรกบ่แย้มเด้ที่แรกที่ดึงดึงไว้นี่เต้าพุ่นล่ะนี่
ใช่เหรอ อ๋อนี่ก็มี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 ขึ้นมาดูมีซึมอยู่นะครับมีซึมอยู่แต่ว่าบ่ไหลจังซี่
ลองลองแหกหาเบิ่ง มันก็บ่ไหลก็เลยบ่กรีดบ่ทันได้กรีดนี่ละก็เพิ่งมา
อ่า อ่ะ
จ้ะ
มื้อนี้ก็ถือว่าออกนะครับตัวนี้แต่ว่าถ้าเกิดอยากได้เงินลองเบิ่งเทิงๆดูเอา
จ้ะ เพิ่งบ่
อืมสองสอยเบิ่งดู
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ฟังไหน
เอาเอาแกนนี่ดีกว่า
เพราะว่าเพราะว่าถ้าต้นถ้าต้นที่มันตายแล้วเกิดหน้าเฮาสอยก็บ่ออกแม่นบ่
แม่น
อืมขนาดเฮาสอยก็ยังบ่ออกว่าซั่นเอามันฮอดเด้อจะจอดที่ไม่ได้ซื้อก็ยังจอดดอก
วางสั่นล่ะ
เออ ถ้าเห็นจังซี่แล้วมันไหลจังซี่นี่สิกี่ต่อบ่
แม่นกรีดตัวขันจังซี่น่ะ
ฮะ ได้เงินบ่
ได้ล่ะเนาะ
ได้เงินอยู่ว่าซั่น
<laughs>
อ่ะอันนี้คือ บ่บ่รู้ว่าผู้ใดสิว่าจังใดนะครับเพราะว่าเพิ่นป้ายยาในเบอร์สิเพิ่นบอกว่าถ้าต้นมันตายข้างบนก็บ่ออก
เนี่ย อืม แม่น
ข้างใต้ก็บ่ออกมื้อนี้นะครับที่เฮาเห็นก็คือทั้งใต้ก็ไหลนะครับย่อย
บ่ออกเลย
ทั้งเทิงก็ออก
อืม
ต้นที่สองครับเบิ่งต้นนี้อ่ะเพิ่นว่าสิลองเบิ่งดึงข้างล่างก่อนนะครับว่ามันสิเป็นจังได
เอาข้างล่างก่อน
ข้างล่างตายแท้แต่ว่า
แม่น
เดี๋ยวๆแต่ก่อนมันมีซึมจังซี่บ่ มันมีออกมาแบบนี้บ่
บ่ถ้าถ้ามันแห้งมันก็แห้งไปเลยมันก็สิบ่ซึมจ้ะ
แต่ก่อนไหม ก่อนหน้านี้
จ้ะ
บ่มีมั่งสีบ่
ถ้าถ้าเฮากรีดมันสิเป็นจั่งซี้เลยนี่
อ๋อมันเป็นจังซี่บ่มีมั่งซี่
นี่นี่นี่ จ้ะ
เอามื้อนี้มันมีมา
มื้อนี้มันมีแน่อยู่
<laughs> อ่ามันมีมาอ่ะลองเบิ่งเด้ง
เออตัวนี้มีดินี่
อืม ฮะ ตัวนี้มี
แม่นนี่เด้
อืม นี่นะครับ ก็คือ
อืม
ตั้งแต่เริ่มซึมมานะครับจากปกติบอกว่าจังใดก็
มันบ่มีเลย
มันบ่มีซึมบ่มีแยม
จ้า
อันนี้อันนี้เขาไม่ได้ป้ายนะ
บ่บ่ได้ไปดอกเทิง
ลักษณะบ่ได้ป้ายนะครับก็คือวานแต่ปุ๋ยอย่างเดียวนะครับ
Okay.
นี่นะครับตัวที่สาม <laughs> มันออกยังสี่อยู่บ่ตะเวนบ่
<laughs> นี่เด้หัวแหกไว้
เออ
มันบ่ออกเนาะก็บ่กรีดตัว
มันบ่ออกว่าซั่นเอา
อืม
ฮะ
มันก็มีซึมๆอยู่เด้
อืม
ถ้าปกติมันก็สิแห้งถ้ามันตายมันก็สิแห้งไปเลยเด้หน้ายาง
ครับ
แต่ว่าอันนี้เปลือกนิ่มๆเปลือกมันนิ่ม
ฮะ เปลือกนิ่มแล้วถ้าต้นเป็นที่เป็นล่ะมันนี่แข็งเหรอ
แม่น เปลือกมันแข็ง
อืม
ถ้านี่ถ้าปล่อยไว้มันก็อาจสิคืนได้เนาะ
อ่ะเบิ่ง นี่นะครับตัวนี้
จ้า
แต่ก่อนนี่จะบ่มี
มันบ่มีมันแห้งแห้งไปเลยเด้
มันแห้งไปเลย
แม่น
นะครับตัวที่สี่โอ้ยผู้ใดมาลักกรีดไว้
จังว่านี่แหละผู้ใดมาหลอยเกียด
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนแรกตอนแรกมันเป็นตั้งแต่ต้นที่เฮ็ดเฮ็ด
มันมันมันก็แห้งแห้งคือกันหั่นแหละแต่ว่า อันนี้มันก็สีออกออกถ้าปกตินี่มันบ่ออกเด้
ติดกล้องเลย ปกติมันบอกเลยอันนี้มีย่อยนะครับมือนี้มีย่อย
จ้า <laughs>
<laughs> มีย่อยเอาต้นที่สี่เขาเห็นแล้วเนาะ
แม่น
ก็คือออกนะครับต้นนี้ก็ได้ไป อ่ะนะครับ
เนี่ยต้นนี้มันสีน้ำท่วมนี่ เอ้า มันลักออกแล้วผู้ใดมาลักกรีดนี่ <laughs>
เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับอันนี้ก็บ่ออกคือกันติ
แม่นจะแห้งคือกันซุ่มนี่นะมันมันสิแห้ง
แห้งไปเลย มาเขาจะมาเบิ่งว่า
ต้นที่บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้
ต้นที่บ่ได้ใส่ปุ๋ย
เนี่ยเห็นว่านี่ เนี่ยมันสิแห้งแบบนี้เลยนี่
อ่ะมาเบิ่ง นะครับอันนี้คือคือข้อแตกต่างระหว่างต้นที่ใส่กับบ่ใส่
อ่า นี่ต้นมันนี่บ่ได้ใส่นี่
อ่ะกรีดไปให้เพิ่นเบิ่งอีกนะกรีดเข้าไปอีกนะเดี๋ยวสิว่าโอ้ยอันพุ่น
ขนาดหนางามๆนี่นี่หนาบ่ได้แตกเลย
กรีดจนจำ อืม
เนี่ยนี่ละมันสิเป็นจังซี่เหรอนี่ นี่คือต้นที่บ่ได้เฮาเอาปุ๋ยบ่ได้ทดลองนี่
บ่ได้ทดลอง
แม่น
อืมแสดงว่ามันมีข้อแตกต่างอยู่ติ
แม่น
มีอยู่แม่นบ่
แล้วมันจีดนี่มันสิเป็นแบบนี้เลยเห็นบ่มันสิแห้ง
เออ มันสิบ่ผุดออกมาเต็มหน้าคือคือบางหัน
จ้า มันมันสิบ่เป็น สิเอาหนานี่บ่คือสิมาลองหนาใหม่พี่เบิ่ง
หน้าใดก็ได้เอา
นะเอาเอาถ่าเอาหนาสวยๆนี่ลองดู
นี่คือข้อสังเกต
แต่ว่าอันนี้ก็เปลือกนิ่มอยู่
นะครับเดี๋ยว คือข้อสังเกตนะครับเขาไปเบิ่งต้นเมื่อกี้บ่
จ้ะ
ต้นเมื่อกี้มันจะบ่มีแถวมั่งสิ
บ่มีเลยแล้วก็แห้ง
บ่มีแถบมั่งสินะครับบ่มีแถบ ทออย่างมั่งสิแม่นบ่
แม่น
แต่ว่าต้นนี้เริ่มจะมีนะครับ
ใช่
มีแถวมั่ง
แล้วเปลือกมันสีนิ่มกว่ากันตัวนั้นเปลือกมันสีแข็ง
นิ่มกว่า
แม่นเปลือกนี่นิ่มกว่า
อื ม ลองเทิงๆดูครับ อ่ะเราจะมาเบิ่งเทิงๆนะครับบัดนี้
เทิง เทิงลองเอาแกนี่เพราะว่าแกนั่นมัน
อ่ะ นี่นะครับ
มาทางนี้มาทางนี้
อ่ะกล้องไปทั้งหมดเลย
สิลองทางนี้
อ่ะ
เปลือกนิ่มดีเว้ย
ฮะ
เปลือกนิ่ม เปลือกนิ่มเนี่ยนี่ต้นนี่
เออ
แสดงว่าออกแล้ว
แสดงว่าออกแล้ว
ใช่
นี่นะครับคือ
นี่ออกนี่นะ
ต้นที่ห้าข้างบนนะครับอันนี้คือไหลเต็มที่
เปลือกมันนิ่ม ใช่
แต่ว่าเขาไปเบิ้งไปเบิ้งต้นมาหันก่อนเดี๋ยวเพิ่นสิว่าขอข้าละหาไปเบิ้งทั้งต้นนะเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
เบิ้งการหยดมันเด้อ มันสิไหลแบบใดมันสิหยดแบบใดนะให้สังเกตเบิ้งนะครับอันนี้คือให้สังเกตเบิ้งนะครับต้นที่เฮ็ด
จ้ะ
อยู่ข้างบนนี่มันเป็นยังไงแล้วต้นที่บ่เฮ็ดเขาไปกี่ข้างบนกันมาตากล้องพี่ ให้เพราะว่าสวนมันต้องเปรียบเทียบกันแม่นบ่ครับ
แมน
อืมว่าลักษณะการหยดนะดูมันหยดยัง
หยุดแล้ว
หยดแล้วใช่ไหมอ่ะมาเบิ้งต้นนี้นะครับ
เอานี่เลย
ต้นนี้คือเมื่อกี้นั่นละเขาก็มาเบิ้งต้นนี้ละนี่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 
นี่ละเนี่ยมันนี่ละมันจะเป็นลักษณะนี่ละที่ที่ที่เฮ็ดไว้มันบ่ออกนี่ละ
นี่ อ่ะ ต้นนี้เขาบริเฮ็ดนะครับ ต้นนี้ อ่ะเขามาเบิ้งทึ่งๆอ่ะการดึงเป็นยังไง แข็งบ่
แข็ง
แข็งหรือนิ่ม นี่มาเบิ้งตอนมันผุด
แข็ง
ที่ถามมาจริงๆทึ่งๆมีคือกันบ่มีครับแต่ว่าเบิ้งลักษณะมันผุด
มีแต่ว่ามันก็บ่หลาย
อ่ะดูลักษณะมันผุดนะครับ
เดี๋ยวมันก็เบิด
นี่ นี่
มันออกแป๊บเดียวมันก็เบิดซุ่มนี่นะ
นี่อันนั้นเขายืนกรีดแป๊บเดียวมันบ่มันตามมีดมันบ่
ไหลจนพูนะโอ้ยบ่ได้เอาลิ้นไปตอก
นั่นเดียดลิ้นนะ <laughs> มันเสียดายเลย
<laughs> เอากัน
ดูนะครับอันนี้คือให้ดูเลยเปรียบเทียบเลยว่า ต้นที่ทำกับต้นที่ไม่ทำไอ้ต้นที่ทำก็ ข้างบนน่ะจะไหลยาวกว่ามันออกปุ๊บตามเลยมันเต็มร่อง
ไหลตัวนั้นสิไหลเร็วกว่าตัวนี้ไหลซ่า
อืมเป็นบ่
จ้ะ
อันนี้คือข้อแตกต่างนะครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งลักษณะการหยด
อืม
จะดูนะเผื่อจะหยดได้ออกมา นี่ เพื่อที่ลงได้มันบ่เบิ่งดู ไปเบิ่งต้นพุ่นบันนี้ไป
ไหลจนจนเลย
มาต้นที่ห้านี่กลับมาเบิ่งต้นที่ห้าอีก
นั่น ให้
เดี๋ยวเขาก็เป็นต้นที่หกนะเพราะว่า
หาลิ้น ลิ้นมาตอกลิ้นมาตอก
ถ้าสวนจังสี่เขาต้องเฮ็ดแบบ ให้เห็นโดยภาพชัดเจนนะครับไม่ใช่ว่า ข้างบนก็ออกจริงเป็นบ่ มันก็ออกจริงอยู่ แต่ว่าลักษณะการไหล
ตอกลิ้นตอกลิ้นตอกลิ้น
การที่ออกเนี่ยมันจะเป็นแบบไหน อ่าเพิ่นอีตอกลิ้น <laughs>
<laughs>
อ่ะ มาเบิ่งต้นที่หกครับบัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นเปิดเมื่อคืนนี่แม่นบ่
แมน
เจ้าเฮ็ดหยังผมไว้มันคือเฮียฮอดพุ่น
จ้ะ <laughs> อันนี้เปิดแล้วมันบ่ออกก็เลยขึ้นทั้งเทิงร่องเบิ่ง
อันนี้ก็ออกอยู่ นี่
ออกอยู่มันบ่หลายเถอะเด้มันแห้ง
นี่นะครับเปิดเมื่อคืน มีดเดียวผุ่นเฮียอีกตั้งหาก โอ้ถวยกะไกลหน่อยผมตัวนี้ อืม
กรีดแล้วเมื่อคืนนี้มันสิออกอีกบ่ล่ะ
ไม่ มันก็ไหลคือเก่าเหลียวนี่
<laughs>
นี่นะครับคือเมื่อคืนเพิ่นกรีดแล้วรอบนึง
แม่นถ้ากรีดแล้วมันจะบ่ใครออกละเด้
อืม
เนี่ยออกอยู่แต่ว่าก็บ่หลาย
บ่หลายเนาะบ่หลายเท่าเมื่อคืนมันบ่หลายมันก็บ่หลายเท่า
จ้ะ
อันนั้นแล้วเห็นบ่
มันกองอยู่ขี้ดินหุ่นเด้
<laughs> เอามันคือมันก็ไปกองอยู่ที่ดิน
<laughs> มันเปลือกมันแตกเด้มันก็เลยบ่ไหลลงมาน้ำหมองเขาเปิด
อืม
นั่นเห็นบ่มันไหล
นี่นะครับเป็นต้นที่หกนะครับนั่น
เด้ มันบ่มามันไปน้ำเปลือกคุณเบิด
มึงดีดใส่ตาวะนะ
ดีดแล้ว
อ๋อมึงมาลงมาพี่ ลงมาทำไม มาแล้วมาแล้ว
เปลือกมันแตก เปิด
ดูต้นที่เจ็ด
เปิดเมื่อคืนนี่อันนี้เปิดแล้ว
อันนี้มีดแรกเลยนี่
แม่นแหกแล้ววันนี้เห็นมันนี่ก็เลยแหก
จะบ่ได้ป้ายได้บ่ได้หยังมันบ่นี่
บ่ตัวนี้บ่ได้ป้ายเด้
นี่นะครับมีดแรก
มันก็เริ่มออก
นี่ครับ นี่คือมีดแรกเลย
อันนี้บ่ได้ป้ายนี่นะ
อืม แสดงว่าเจ้ากรีดออก
อันนี้อันนี้เปิดจีตาเจ้าบอกคนนี้นี่
เปิดกรีดแต่เดือน
อันเด้
แต่เดือนแรก
แมน
แต่ผ่านไปหนึ่งหนึ่งเดือนมาเปิดกรีด
Okay.
คุณน่ะเห็นบ่
นะครับเด็กเก็บจะเทือแล้ว
ไม่บ่แม่นได้หลายเทื่อแล้ว
อันนี้มีดเดียวนะครับมือเศร้านี่
แมน
นี่คือหนึ่งมีดนะครับแล้วต้นแต่ละต้นก็บอกแล้วว่าอาการไม่เหมือนกัน นะครับ
แล้วก็เปิดหน่อยๆนึงเด้นี่เห็นบ่จากนี่ขึ้นมานี่นึง
อืม อืมอันนี้ก็ก้อนหนึ่งอยู่ข้างล่างนะครับ อันนี้อันนี้คือได้หนึ่งเดือนแล้วก็มากรีดมันออกเลยเป็นบ่
แมน
ต้นเทิงๆนี่คือหนึ่งเดือนมันออก
จ้ะ
สภาพพื้นที่เทิงๆนะครับข้างบนนี่จะเป็นที่ที่เนินนะครับตั้งใต้เนี่ยจะเป็นที่ขังน้ำเป็นที่ลุ่ม
แมนแกนั้นมันสิขังน้ำไปเบิดแหละหั่น
นะครับตรงนั้น อ่า แต่ว่าข้างบนนี่ขึ้นมาปุ๊บนี่มันเริ่มออกมาเรื่อยๆเพิ่นว่ามันออกดีกว่าเก่า
แม่นงวดก่อนได้สองปัวพุ่นเด้เต็มไปเบิดเพราะว่ามันได้หลายมีด วันนี้มันของก็ได้หามีดหนึ่ง
ดูสิ นะครับอันนี้หามีดได้ซ้ำนี่นี่ เป็นบ่หามีดเป็นบ่
แม่น จ้า
อันนี้หามีดนะครับสองถ้วยถ้วยหนึ่งกับอีกอีกเครื่องหนึ่งนะครับ
ครึ่ง
อันนี้ต้นที่ที่ที่เก้านะครับก็ถือว่า เป็นยังไง ถือโอเคบ่
ก็โอเคนะ ได้นี่
มามาดูต้นสุดท้ายนะครับต้นที่สิบนะครับ ก็มีการมาจิกเบิ้งแล้วล่ะ เขามาลอยเบิ้ง <laughs> เจ้าของสวนเป็นลอยเบิ้งเนี่ยมือเศร้าเลยนี่ <laughs> มาที่เบิ้งมึงไหน
ลอง
อ่าโอ้บ่องกรีดว่าไรบ่มีเอาเจ้าเจ้าเจ้าที่กรีดบ่งไหนเอากรีดไป
มันบ่มี มันบ่มีหม่องกรีดละ <laughs> อันนี้ละอันนี้ละหม่องเก่านี่ละมาลองดู
นี่ละ
พ่อหมอลักจิกไว้นี่จิกตัวเด้อนี่
<laughs> นี่นะครับ
นี่
แน่นะครับโอ้ไหลเสย นะครับอันนี้เป็นต้นที่สิบ เห็นปะ
แม่นจ้ะ
ครับวันนี้ก็ผมนะครับก็ได้พาเบิ้งนะครับ แปลงทดลองนะครับของผู้ใดก็ครับ
ของแม่พิสมัยชัยพิษจ้ะ
ได้จ้างเว้าจ้างเฮ็ดบ่อยู่นี่
บ่อยากให้จ้างอยู่เด้เพิ่นบ่จ้างแหม
บ่อยากให้จ้างอยู่เด้เพิ่นบ่จ้างแหม
จ้างยังไงพี่ไงพี่ล่ะดิเห็นบ่ สวน สวนสวนสวนนี่เป็นยังไงกับสวนนี่ ป้ายยาหนักส้มเป็นบ่ถือว่าถือว่าสวนเจ้าของเป็นยังไง
แม่นส้ม ส้มสุดๆเลยล่ะยังแต่สิตัดต้นแล้ว
โทรมสุดสุดเลยล่ะ ยังแต่สิตัดต้นแล้ว
แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าถ้าเขาเห็นกรีดมันแล้วเห็นจังซี่ลักษณะแบบนี้นี่บำรุงทั้งรากนี่กลับมาป้ายเนี่ยจะว่าคิดว่าอันไหนมันจะดีกว่ากัน
ถ้าบำรุงรากได้ก็ดี
อืม
มันก็สิฟื้นฟูดีกว่าสิเฮามาป้ายเฮาป้ายเฮาป้ายแปะป้ายมามันก็เบิด
Okay.
อ่า
มันเบิดอ่ะมันก็บ่มี
บ่กี่ปีเป็นบ่
มีแต่ แม่นค่ะ
บ่กี่ปีก็หายไปแต่ว่าถ้าเขาบำรุงนะครับจากระบบรากขึ้นไปมันก็จะโอเคกว่ากันนะครับถึงเดียวว่าอ่าคือตัวนี้
จ้า
มือนี้นะครับก็ สวนที่นะครับป้ายขนาดถึงเบอร์สิบเลยนะ
แม่นเริ่มเบอร์สิบแล้ว
เบอร์สิบแล้วถามว่าป้ายเป็นยังไง
บ่ออกบ่ออกให้เลยล่ะบ่ได้หยังสิเด้เด้บ่มีเลยล่ะ
บ่ออกให้เลยนะครับ
จ้า
อันนี้มีการสอยบนนะครับแล้วก็พลิกหน้ามีดแล้วก็มีดขั้นบันไดก็มีนะครับคือกรีดสองสั้นนะครับก็คือเป็นการกรีดที่เว้าตรงๆอันนี้ผมเว้าตามตรงให้เลยเนาะเป็นกรีดที่หักโหมมากเลย
แม่น ใช่ แม่น
แต่ว่าถามว่าเฮ็ดจังซี่เกษตรกรหลายๆคนก็มันก็บ่ออกแล้วก็
ก็บ่ออก มันก็บ่ทัน
มันบ่คุ้ม
แม่นบ่คุ้มพร้อม
นะครับอ่ะมื้อนี้ถ้าผู้ใดบ่เชื่อว่าผมได้ลงมาเฮ็ดแปลงนี้จริงหรือเปล่าเนี่ยให้โทรถามได้ที่เบอร์หยังครับ
ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์หกหกหนึ่งศูนย์เก้าสี่
อ่าอย่าลืมนะครับโทรมาสอบถามได้ว่าที่มาเฮ็ดไว้นี่มันออกอีหลีบ่แล้วมันได้อีหลีบ่ครับเนาะอย่าลืมนะครับโทรหาคุณแม่พิสมัยได้
แม่น ก็อยากลองก็อยากลองอะไรนี่นะยังว่าให้เพิ่นมาเนี่ยก็ย้อนอยากลองเนี่ย
เออ
ก็อยากลองอะล่ะนี่นะยังว่าให้เพิ่นมาเนี่ยก็ย้อนอยากลองเนี่ย
ถ้าอยากลองละมื้อนี้อ่ะถ้าร้อยคะแนนนี่ให้จักคะแนน
เอ๊มื้อนี้หวาให้จักเก้าสิบก่อนเนาะ
ก็ได้บ่เป็นหยัง <laughs> ให้เก้าสิบคะแนนนะครับมื้อนี้นะครับเนื่องจากว่าจังใดทั้งให้ถึงเก้าสิบ
ก็ก็ต้นที่มันบ่ออกเลยก็มาสังเกตเนาะ
อ่า
ต้นที่เฮาแบบว่าเฮาเปิดแล้วมันแห้งไปเลยแล้วบัดนี้หั่นเฮาก็ปล่อยทิ้งไว้อีก
ครับ
ก็มาเปิดอีกก็ถือว่ามันออกอะใส่ได้แล้วก็เปลือกมันก็นิ่มมันบ่เปลือกแข็งคือจั่งตอนที่เฮาบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยใส่อันนี้
อ่าแล้วที่นี่ว่ามันมีการเปรียบเทียบต้นที่ใส่กับบ่ใส่เบิ่งเนี่ยเปรียบเทียบนี่สองต้นนี่มันแตกต่างกันจังไดครับ
ต่างต่างเพราะว่า
ตัวที่ใส่ของพ่อหมอเป็นจังได
มันสินิ่มแล้วก็เริ่มสิมีมีจั่งใดล่ะเขาเอิ้นหยังล่ะฮึอันที่มันสิเป็นสร้างเซลล์มันเนาะ
อ่าอ่าอ่าสร้างเซลล์ใหม่
เออสร้างเซลล์ใหม่แล้วก็กับต้นที่เฮาบ่ได้ใส่นี่มันหน้า
ครับ
Okay.
มันสิแห้งไปเลยเด้มันมันสิบ่มีออกมาคือคือกรีดให้พ่อหมอเบิ่งหั่นล่ะ
อืม บ่มีออกมานะครับแล้วก็กรีดทึ่งๆเบิ่งใส่กันแล้วการที่มัน
การไหลตัวตัวสีนี้สิไหลเร็วกว่าตัวนั้นมันสิออกช้าๆ
อื
Okay.
แล้วแป๊บเดียวมันก็หยุดเด้
ม ครับผมอ่านะครับก็เฮาก็ได้เฮ็ดพิสูจน์เห็นแล้วนะครับอย่าลืมนะครับก็ก่อนจะอำลาพาจากกันไปทั้งเฮาสองคนก็นะครับอย่าลืมนะครับติดตามเพจพ่อหมอให้แน่นะครับก็คือฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่าใครที่มีปัญหาเรื่องยางหน้าตายนึ่งนะครับให้พิสูจน์นะครับสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะครับสิบตาเห็นไม่เท่าเรียกพ่อหมอไปหาที่สวนตัวเองนะครับโบแมนว่ามันกับแมนแล้วหลายๆคนหลายๆท่านบอกว่ากรีดเทิงๆจังไหนมันก็ออกผมไม่ได้เถียงครับ
แม่น ออกออกแต่ว่าก็ออกบ่โดนเดี๋ยวมันก็
อ่า อ่าผมไม่ได้เถียงครับกรีดเทิงๆออกว่าออกแต่ว่าคุณจะให้เปรียบเทียบกันดูในลักษณะการไหลและการออกมันเต็มหน้าไหมนะครับแม้แต่ต้นที่เป็นก็บ่เป็นหรือว่าต้นที่เป็นก็เป็นเอามาแตกต่างมาเปรียบเทียบกันดูนะครับ
คันคันสิเว้าถึงเนาะเฮาก็บ่ได้ว่าสิอยากขึ้นเทิงถ้าหน้าล่างมันดีอยู่เฮาก็อยากขึ้นข้างล่าง
ครับ อ่า อ่า
ให้มันออก
ครับผมกับประมาณนั้นเนาะ
แม่น
วันนี้เราสองคนก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ วันนี้พ่อหมอเกษตรพร้อมแล้วที่จะมอบของดีๆให้กับเกษตรกรสนใจทักได้ที่เพจพ่อหมอเกษตรตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป